สวัสดีค่ะ พบกับอีซูซุแต่งซิ่งน้องโรสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องโรสจะพามาชมนะคะสี่ประตูเตี้ยแต่งซิ่งของเรานะคะ รุ่น S นั่นเองนะคะ นี่ รุ่นนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมดสองสีนะคะ มีสีบรอนซ์เงินและสีขาวนะคะ ที่อยู่ด้านหลังนี้สีบรอนซ์เงินนะคะ เดี๋ยวน้องโรสพาชมนะคะ ว่าวันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ จัดเต็มไปเลยค่ะ รุ่นนี้ไปดูกันเลย ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น S ของเรานะคะ มาพร้อมกับแม็กนะคะ RE สามสิบ นะคะ สวยๆ เท่ๆ แบบนี้นะคะ ตามโปรเลยไม่มีเก็บเพิ่มนะ รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมขนาดยาง สองสี่ห้าทับสี่ห้า นะคะ ครอบดุมครอบดิสนะคะน็อตล้อลูกค้าสามารถเลือกสีเองได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเข้าชุดกันมากเลยสีน้ำเงินนะจ๊ะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับขนาดยางนะคะ สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ นะคะอ่าน็อตล้อครอบดุมลูกค้าก็เลือกเป็นสีน้ำเงินเช่นกันนะจ๊ะ เดี๋ยวพาดูซิว่าคันนี้จัดทรงอยู่ที่เท่าไหร่ จัดทรงอยู่ที่ข้างหน้านะคะสองหลังสี่ครึ่งนะคะ สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเลือกจัดทรงเองได้เลยนะคะ ตามใจลูกค้าเลย เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าในแคมเปญเนี่ยแต่งอะไรบ้างนะคะ ด้านหลังนะสวยๆแบบนี้เลยจ้ามาพร้อมกับค้ำหลังนะคะ ไทเทนะคะของเราอ่าเป็นไงล่ะ อ่ะซูมนิดนึงขอชม ใกล้ๆแบบนี้นะคะ งานเนียบมากอ่าและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ท่อซิ่งของเรานั่นเองนะคะ อ่าเสียงนะคะไม่ดังจนเกินไปนะคะกำลังสวยเลย เดี๋ยวน้องโรสนะคะ พาชมภายในกันบ้างนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนจ้า ภายในของเขานะคะ เป็นภายในดำนะ เบาะก็ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ รุ่นนี้นะ อ่าตัวนี้นะคะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะคะ แบบนี้เลย และเสียงที่ดังตีดๆอยู่นะคะคันอันนี้ก็คือเป็นกุญแจนั่นเองน้องรถแกะออกก่อน เป็นกุญแจให้สองดอกนะคะ และพิเศษสุด น้องรถจัดให้นะคะ กุญแจรีโมทนะคะสองดอกอยู่ในแคมเปญไปเลยนะคะ ดูมาตั้งนานแล้วแล้วคันนี้ดาวเท่าไหร่เราไปดูกันจ้า แต่งจัดเต็มขนาดนี้นะคะ ดาวเพียง สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อน้องรถมาได้เลย น้องรถจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้น้องรถไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซลล์ตัวน้อยคนนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย